สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาแชร์ วิธีการเช็คกระเบื้องร่อนอีกหนึ่งวิธีเนาะ คราวที่แล้วเรา เอ่อลองเทสด้วยการที่ใช้หินหรือเหรียญบาทหรือว่ากุญแจอะไรที่เรามีอยู่ในกระเป๋าหรือหาได้ง่ายๆแล้ว เดี๋ยวนี้อีกหนึ่งวิธีครับในกรณีที่ เคาะ หลายๆแผ่นหรือทั้งฟลอร์ โดยวิธีการใช้ลูกแก้วนะครับ อ่า เด็กๆเราก็เคยเล่นใช้เล่นเนาะ ดีดลูกแก้ว กับเพื่อนสมัยเด็ก ผู้ชายแล้วกันผู้หญิงผมไม่แน่ใจว่า เขาเคยเล่นหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ ง่ายๆก็ใช้ลูกแก้วเนี่ยครับ ปล่อยแล้วเด้งไปที่พื้น ถ้าเกิดว่ามันเด้งกลับมา ในระดับที่เราปล่อยหรือว่าต่ำกว่านิดหน่อย แสดงว่ากระเบื้องไม่ร่อนหรือเด้งไปแล้วเสียง มันจะแน่น แสดงว่านั่นไม่ร่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ อาจจะพูดไปแล้วมันอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวลองเทสดูเลยแล้วกัน นะครับ อ่าอันนี้โอเคแน่น อ่ะเดี๋ยวลองไปอีก อ่าได้ อ่า อันนี้ชัดเลยครับ อันนี้คือร่อน โอเค นี่ครับลักษณะการร่อน ข้อดีของลูกแก้วก็คือ เราไม่ต้อง นั่งลงไปเคาะให้เมื่อยหลังนะครับ ก็คือเดินหย่อนไปเรื่อยได้เลย ก็วิธีเทสกระเบื้องร่อนโดยลูกแก้วก็ประมาณนี้ครับ ก็จะ สะดวกกว่าและก็ง่ายกว่าวิธีที่ใช้หิน คราวที่แล้วเนาะก็อยู่ที่ว่าเราจะหาวัสดุ ตัวไหนได้แค่นั้นเอง ส่วนคราวหน้าเราจะมาพามาเช็คหรือตรวจสอบบ้าน ตรงไหน ใช้วิธีอะไรในการตรวจสอบ คลิปหน้าเดี๋ยว เจอกันครับขอบคุณมากครับ